สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับกับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ บ่ได้มาสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นโดนแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาก็เลย สิมาเก็บภาพบรรยากาศ สนามบินเมืองขอนแก่นให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าปรากฏว่า นะครับ ตรงนี้บริเวณอ่าที่เฮาแนมเบิ่งวิวเบิ่งหยังนี่เนาะ ปรากฏว่าเขาเจ้าล้อมนะครับปิดปิดเป็น บ่แม่นปิดให้ทึบนะครับปิดที่ว่าเป็นตะแกรงนะครับเป็นตะแกรงแบบนี้ นี่ นี่นะครับเป็นตะแกรงแบบนี้เลย เขาเจ้าอาจสิมีเหตุผลโอ้กันไปเบิดเลยพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดกันเบิดเลย บริเวณนี้บ่ฮู้ว่า อาจสิไปชมวิวแบบใดๆนะครับเนาะชมวิวแบบใดๆบ่สามารถเห็นได้เลยนะครับมืดตึ๊บเลย นะครับเอาดิวยาสิ อ่า ขึ้นไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงสั้นตอนนี้ Winya อยู่ชั้น อ่าชั้นสี่นะครับตอนนี้อยู่ชั้นสี่นะครับเนาะชั้นสี่ นะครับเอาชั้นห้า เป็นยังไงสิปิดแบบนี้บ่เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนะครับนะ ดูบรรยากาศอยู่ชั้นสี่นะครับโอ้โห ไปไปสิขึ้นไปเบิ่งชั้นสี่เขาจะเปิดเปิดให้เบิ่งบ่เนาะนะครับเขาเจ้ากันคือกันบ่ นะครับอ่ะ เกิดว่าพี่น้องอาจสิอยากอยากมาเที่ยวมาชมแบบนี้เนาะ นะครับ อืม นะครับนี่ คุณนะครับส่วนสนามบิน เข้ามานี่แหละเข้ามาในสนามบินนี่แหละเห็นปะ โอ้เห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ได้ยังเดี๋ยวถ่ายเบิ่งพี่น้อง ท่าอากาศยานเนาะ อืม นะครับ เอา ไปเบิ่งไดโนเสาร์ใหญ่อยู่ไสน้อไดโนเสาร์นี่ โอ้โหอยู่โฮมไม้พุ่น พุ่นพุ่นไดโนเสาร์อยู่พุ่น พุ่นอยู่ทางเข้ามาพุ่นพี่น้อง นะครับเอาไปไปเบิ่งชั้นบนนะพี่น้องเป็นจังไดแน่เอากันคือกันอีกแล้วพี่น้องกันคือกัน <laughs> โอ้โหกันเบิด นะครับบ่ได้มาโดนเลยพี่น้อง สองสาม เดือนแล้วเนาะคือมันมากก็นั่นบ่ นะครับ ก็ว่าสิพา พี่น้องมาเบิ่งสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นอุ้ยแล้วสมบูรณ์เลยเด้นี่ แต่เขาเจ้ากันเบิดไปพี่น้องกัน บ่ฮู้ว่ากันกัน มันอาจสิ safe safe ความปลอดภัยบ่นะครับ กันเบิดคือกันนะครับกันเบิดเขาเจ้ากันเบิดเลยนะอาจสิเป็นชั้นชั้นสูงสุดเนาะ สูงสุดเนาะพี่น้องอาจสิเปิดให้เบิ่งอยู่ เนาะโอ้ บรรยากาศ ลมดีดีพี่น้องวีวีอยู่ ความอลังการของ ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนด้วยนะครับพี่น้องเนาะ ยอมรับว่ารถเต็มเบิดเลยครับนี่ รถเต็มเบิด เนาะ ไปขึ้นเบิ่งเป็นจังไดแน่ อันนี้สั้นสั้นหาแล้วนะครับเนาะ แต่สั้นหาแล้วเด้อ สั้นหาแล้วรถเต็มเบิดคือเก่านะ ไป โอ้รถเต็มทุกช่องเลยพี่น้อง แสดงว่าเครื่องบินสิลงแล้วเฮ้ยเด้พี่น้องไปไปติดตามมัน นะครับกา ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหก นะครับปิดเบิดนะพี่น้องเขาจะปิดเบิดเพราะว่าอาจสิ safe นะครับ safe แต่ว่ารถบ่มีเลยนะฮะชั้น ชั้นหกนี่รถบ่มีเลยนะครับโล่งเลย นะครับ บ่ต้องห่วงนะครับรถรถอยู่นี่จอดได้มากมายเลยเดี๋ยวขึ้นชั้นเจ็ดนะครับเอาขึ้นชั้นเจ็ดนะ เนี่ยโล่งเบิดนะครับนะ ครับ ลิฟต์ก็มีพี่น้องแต่ว่าย่าบ่ขึ้นนะครับ Winya สิย่างขึ้นมาแบบได้บรรยากาศนะครับลิฟต์นี่ขึ้นอยู่ ชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก นะครับกั้นกั้นฝาผนังกั้นอ่าโครงเหล็กเบิดนะครับนะ ก่อนกั้นโครงเหล็กเบิดทุกทุกชั้นเลยนะครับ เพราะว่าอาจสิมีเหตุผลของทาง อ่า สนามบินนานาชาตินะครับ เพราะว่า อ่าดีตามข่าวสารเกี่ยวกับสนามบินนานาชาติภาคอีสานนี่มีอยู่ สองสาม จังหวัดนะครับ ที่สามารถที่จะต่อไปนี่เครื่องบิน สิบินลงมา แต่ละจังหวัดได้เบิดนะครับบ่ว่าสิเป็นขอนแก่นอุดรธานี อุบลราชธานีแล้วก็ โคราชหรือจังใดนี่นะครับ <coughs> บ่บ่ ก็ได้ติดตามข่าวนะครับเนาะนี่ นี่ครับชั้นเจ็ดนะครับชั้นสุดท้ายแต่สามารถที่ชม ขึ้นมาชมอ่า มุมทัศน์ของอ่าสนามบินเมืองขอนแก่นได้อย่างสวยงามเลยนะครับ นี่ครับชั้นเจ็ดนะแต่ว่าเขาเจ้าก็กั้นคือกันนะครับกั้น แต่ว่ามันก็บ่เห็นนะครับ ความรู้สึกนะ มันก็แนมบ่เห็นโดยที่ว่า ชัดเจนนะครับเนาะ เออนี่พี่น้อง ปูนเขาเจ้ากั้นเบิดเลยนะครับ ยึดน็อตกับกำแพงตัวนี้ยึดเบิดเลยนะครับ อาจสิมี อ่าเหตุผลของเขาเจ้าว่า กันจุดนี้ไว้เพื่อ อ่า กันกันสิ่งของนะครับ ตกหล่นลงไปหรืออาจจะ บ่ฮู้นะครับเหตุผล Winya ก็บ่ฮู้นะครับก็คือ เดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งว่าสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นเฮา ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะตอนนี้นะ คิดว่านะ นะครับ ชั้นหกชั้นเจ็ดนี่โล่งนะครับโล่ง ปรากฏว่าบ่ได้แนมเครื่องบินบ่เห็นคือเก่าพี่น้องก็บ่เห็นนะ ปรากฏว่าบ่เห็นเลยนะครับบรรยากาศ คันพี่น้องสิเบิ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามถึงฮอดชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดก็เห็นได้ได้ได้ครึ่งหนึงไหมครับบ่บ่เห็นเต็ม เนี่ย ปกติเฮาสิยืนอยู่ตรงนี้แต่มันก็ความเสียวเนาะ Winya ว่าความเสียวของจุดนี้นะครับ ที่เฮาสมมติว่ามีอ่าสมมติมีตัวนี้กั้นแม่นบ่นี่ครับ <coughs> เนี่ยเห็นบ่นะครับมันก็น่ากลัว น่ากลัวนะครับ เพราะว่าอาจสิเกิดอุบัติเหตุต่างๆ สิ่งต่างๆเฮาอาจสิบ่คาดคิดนะสิ่งเหล่านั้นนะครับนะ แต่สนามบินขอนแก่นที่จอดรถนี่ผมว่าได้หลายร้อยคันนะครับ ได้หลายร้อยคัน แต่มีจุดนี้ เออ ตรงนี้เป็นทึบนะครับ ตรงนี้เป็นทึบนะมองบ่เห็นคือจุดนี้ แต่มีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นช่องว่างนะครับ สามารถให้เฮามาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ตรงนี้ได้อีกนะคู่มุมสูงนะครับ มุมสูงของ โอ้ยถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วครับนี่ นะ สนามบินนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะนะครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์เลยแหละตอนนี้เห็นปะนะครับ โอ้โห พี่น้องกว้างขวางมากนะย่าเขาบอกมาว่า อ่ากว้างขวาง แต่ว่าสิบ่เห็นการมองเครื่องบิน อ่า ชัดเจนบ่เห็นคือเก่าเพราะว่าเขาเจ้ามีมีตัวกั้นนะครับเนาะเขาเจ้าก็ทางสนามบินเขาเจ้าอาจสิมีเหตุผลหรือว่า อาจสิมี อ่า ความรัดกุมนะครับหรือความรัดกุมของสนามบินนานาชาติให้มันเป็น safety เว้าซื่อกันมันมีการ safety เอาไว้แม่นบ่นะครับ มีการ safety ของในสนามบินว่าว่ามันเฮ็ดอ่าไปแล้ว อาจสิล่อแหลมในการเกิดอุบัติเหตุหรือสิ่งต่างๆ เราที่เราบ่รู้เนาะนะครับเจ้า save ไว้เนาะนี่บรรยากาศ อาคารผู้โดยสารเด้ครับ ตรงนั้น ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าสิเปิดใช้เป็นทางการแบบใดนะครับ สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นเบิ่งครับแนมไปข้างบนสวยงามมาก เห็นเมืองขอนแก่นบู๊ดนะครับ อากาศมันเปิดมื้อนี้แนมเห็นเบิดสวยงามมากเลยนะครับนะครับ ชั้นเจ็ดนะครับ ชั้นเจ็ดไปดูตรงสกายวอล์กเอิ้นสกายวอล์กนะ จุดชมวิวสวยๆของเมืองขอนสนามบินนานาชาตินะครับ สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนั้น ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วพี่น้องนะครับ Winya ก็มาเบิ่งหลายเดือนแล้วบ่ได้มานะครับ มาเที่ยวนี่รู้สึกว่าโอ้โหนะครับ ที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยครับ เย็นบ่ต้องห่วงว่ารถสิตากแดดตากฝนนะครับ สะดวกสบายเลยครับเนี่ย โอ้ เนี่ยสกายวอล์กนะครับ เนี่ย อาคาร อาคารผู้โดยสารนะครับ นี่ อาคารผู้โดยสารสวยงาม ถนนหนทาง เห็นปะ สะดวกสบายเลย สวยงามเลยนะครับนะ โอ้ เค เค ซี หมายถึงจังใดเนาะ เค เค ซี เนาะ <coughs> อาจสิหมายความจอจังใด นี่นะครับ นะ นะสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะนะครับอาคาร อาคารผู้โดยสารนะครับนะชุดนั้นสวยงามมากนะครับ ก็ถือว่าในภาคอีสานในที่ว่า Winya ติดตามในข่าวสารอ่าเกี่ยวกับอ่าสนามบินนานาชาติภาคภาคอีสานเฮาสิมีอยู่ สามสี่ จังหวัดนะครับที่เป็นเป็นเป็นนานาชาติ เพราะว่าหนึ่งอ่าคนอีสานเฮาก็จะมีครอบครัวจะเป็นคนต่างชาตินี่ต่อไปเครื่องบินสิบินตรงมาจากประเทศ สมมติว่ามาจากเกาหลีก็บินตรงมาขอนแก่นได้เลยสิครับนะครับอยู่กับไต้หวันนี่บินตรงมานี่ได้เลยนะครับ นานาชาติอยู่สั่งยุโรปอะไรแล้วแต่สิมาลงนี่เบิดแหละต่อไปเนาะบรรยากาศโอ้โหบังคับ อาคารสวยงามมาก <coughs> เนี่ยนะครับบรรยากาศถือว่าแล้วสมบูรณ์แบบนะ Winya คาดคิดว่านะครับ เพราะว่ารอสิเปิดใส่อย่างเดียว สนามกีฬาสนามอ่าสนามบินนะครับ สนามบินนะครับเบิ่งดูสกายวอล์กนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสกายวอล์กเห็นแนมเห็นวิสัยทัศน์เมืองขอนแก่นสวยงามเลยจุดเมืองขอนแก่นสนามบินโอ้ยถือว่าโอเคนะ ใหญ่เนาะนะครับถือว่าใหญ่เลยแหละทีเดียวนะครับนะสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับนี่นะครับ ผมเชื่อเลยว่าพี่น้องประชาชนหลายๆท่านก็เคยมา แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็มาถ่ายทำนะครับ มาถ่ายคลิปให้ Winya ได้ติดตามอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็นำไปหรือนักข่าวทีวีต่างๆ ก็นำภาพอ่าของสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนี่ตีแพร่นะครับ ให้ให้คนต่างชาติรู้นะครับ แล้วก็คนที่ใช้อ่าการบินหรือว่าการเดินทางแบบสะดวกสบายขึ้น คนอีสานเฮาส่วนมากนะครับ นั่งรถอ่านั่งเครื่องมาจากบ่ว่าจะเป็นอ่าหาดใหญ่นะครับหาดใหญ่กรุงเทพหลายๆนั่นก็สิมาลงอ่า สนามบินขอนแก่นหรืออุดรส่วนมากนะ ที่ Winya ไปสอบสอบถามมึงไปจะอุดรส่วนมากเพราะว่า เป็นสนามบินอยู่ จุดเมืองอุดร นะครับเป็นจุดหลักๆแต่ขอนแก่นนี่บ่บ่ทันได้เห็นมานะครับ แต่บ่ฮู้ว่าเขาจะเปิดเป็นทางการมื้อใด ที่แน่ๆก็เห็นว่า อ่ารันเวย์ต่างๆนี่นะครับ เรียบร้อยสมบูรณ์เทคอนกรีตเรียบร้อยสมบูรณ์แบบที่สุดเลย นะครับที่สุดแล้วก็สนามหญ้า อาจสิตกแต่งความสวยงามแม่นบ่อาจสิมองมุมสูงลงมาจากเครื่องอาจสิเห็นสนามบิน โดดเด่นในความสวยงามนะครับเนาะ นะครับ ก็ มีโอกาสก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง นะครับ Winya พาเที่ยวก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ นะครับ สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับนะแต่ว่าเครื่องสิขึ้นจังระยะใดโอ้นี่พี่น้องสังเกตเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เฉพาะเฮ็ดนะครับเฮ็ด เฮ็ดกันจุดจุดนี้นะครับ หกชั้นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นนะครับนะ นะครับแต่ว่าชั้นมีเจ็ดชั้น ชั้นที่หนึ่งบ่ได้เฮ็ดนะครับเนาะเพิ่นน่ะสิบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดชั้นที่สองขึ้นมาเลย นะครับบรรยากาศ ก็เลยเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นะครับ เก็บภาพพี่น้องเบิ่ง นี่ครับสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับ ก็รู้สึกว่าสมบูรณ์ นะครับ พร้อมจะเปิดใช้งานแล้วนะครับ <coughs> โอ้ขออภัย ความสวยงามเขาอยู่จุดนี้นะครับเขาแนมลงไปเขาก็เห็นความสวยงามของ อาอาคารสนามบิน อาคารผู้โดยสารนะครับอยู่ด้านใน นะ Winya บ่ย่างเข้าไปแล้วมันสุสิไปฮอดเนาะ เอาอยู่นี่แหละเพราะว่าย่างอะไรก็เมื่อยนะครับร่างกาย บ่สมบูรณ์แบบเนาะครับเนาะเอาเก็บภาพบรรยากาศ สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นให้พี่น้องเบิ่งครับเนาะ ได้มาแล้วก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง นะครับเอาอาคาร อาคารผู้โดยสารนี่ นะครับที่จอดรถอาคารอาคารผู้โดยสารกับอาคารการจอดรถนี่เชื่อมได้ นะเชื่อมต่อหากันได้เลยนะตัวนี้สกายวอล์กหมายถึงชมวิวนะชมชมอ่าวิอ่าความสวยงามของบรรยากาศของบนสนามบินนานาชาติเนาะ นะครับ ทางขึ้นทางลงสวยงามมาก ผู้โดยสารขาเข้า ขาเข้าก็หมายถึงว่าที่แรก Winya ว่าขาเข้านี่คิดว่าเฮาเฮาเข้ามาจาก อ่า อ่าในเขตเมืองขอนแก่นในต่างๆมาเข้าในในสนามบินมาขาเข้าหมายถึงว่าเดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือเดินทางมาจากที่อื่นเข้ามาสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นขาออกก็คือหมายถึงเฮาอยู่ขอนแก่นหรือบริเวณนี้สิออกไปทางอื่นนะครับ ที่แรก Winya เข้าใจผิดนะครับนะขออภัย นะครับเฮาเลือกเอามันจะมีป้ายบอกอยู่ขาเข้าก็คือขาเข้า ขาเข้าเข้ามาจากทางอื่นนะครับขาออกนะครับบินออกบินเข้านั่นแหละนะครับนะ อาคาร บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง อาคารจอดรถสะดวกสบายมาก นี่อาคารผู้โดยสารอยู่ด้านโน้นแม่นบ่นะครับเราก็ขี่มานี่เลยเราก็ย่างมานี่ล่ะออกจากสนามบินมาย่างมานี่เลยนี่เห็นบ่บ่เต็มนะครับอาคารอาคารหกชั้นเจ็ดบ่บ่เต็มเนาะนะครับไปเบิ่งชั้นเจ็ดว่าเครื่องบินสิมาไปเครื่องบินสิลงมาอ่าช่วงเวลาจักโมงนะครับนะโอ้คือแตกคือร่อนได้เนาะนะครับอาจจะเจาะแตกเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องมันอาจจะมีการชำรุดการเฮ็ดงานเนาะนะครับก็ยอมรับว่าสวยงามเนาะพี่น้องเนาะสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนี่สวยงามกว้างขวางยิ่งใหญ่เนาะนะครับพี่น้องนี่แหละนะครับพี่น้องมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวชมเมืองนะครับนะสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นเนาะเขาจะกำลังปรับภูมิทัศน์หลายๆจุดเลยมองเนาะแต่ภาพอะสิถ่ายบ่ได้สูงมากนะครับเนาะนะครับสิขึ้นถ่ายแบบใดจังสิได้เบิดเนาะ <laughs> พี่น้องครับครับนี่ปัญหาก็คือได้แค่นี้นะครับเครื่องบินอาจสิลงจุดใดอย่างไรก็อาจสิได้เฉพาะช่วงเครื่องบินมาจอดเนาะนะครับนะครับพี่น้องก็ปรากฏว่าเมื่อก่อนนี่อ่าเฮาสามารถที่ยืนอยู่อ่าตรงนี้นะครับเฮายืนอยู่ตรงอ่าตรงอ่าที่จอดรถนะฮะอ่าอาคารจอดรถของของของสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นเนี่ยเฮาสิมองเห็นอ่าความสวยงามของของสนามบินนานาชาติขอนแก่นนี่เบิดเลยครับคือคือตรงนี้บ่มีแม่นบ่ไอ้ตรงกันนี่บ่มีก็สิแนมเห็นได้ชัดเบิดเครื่องบินขึ้นๆลงๆนะฮะแต่พอเขาเจ้ามากั้นตรงนี้กั้นเบิดทั้งหกชั้นนะครับเนาะเฮาเลยแนมบ่เห็นนะครับผมอยากถ่ายคลิปก็สิถ่ายแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ก็สิได้เฉพาะช่วงนี้เนาะก็สิบ่สามารถเห็นเครื่องบินขึ้นๆลงๆได้ถ่ายสิได้อยู่พี่น้องมือถือครับถ่ายก็ได้เนาะท่านเห็นเครื่องบินสักลำอยู่นะครับปรากฏว่าบ่ทันเห็นเครื่องบินลงจากลำอ่ะรอเครื่องบินลงจากลำเนาะสิถ่ายพี่น้องเบิ่งจักคนจักเครื่องสรุปนะครับสรุปว่าอาคารที่จอดรถนะครับอาคารที่จอดรถนะครับเพิ่นสิกั้นนะครับกั้นเบิดเลยเห็นบ่ฝั่งนั้นก็กั้นเห็นบ่เนาะกั้นรอบเบิดเลยนะครับบ่บ่อ่าสามารถที่กั้นบ่ให้คนปีนป่ายได้นะครับหรืออาจจะมีเด็กเด็กมาอาจจะมาปีนป่ายจังซี่ครับหรือในสิ่งที่บ่คาดคิดสิเกิดขึ้นนะครับก็จะเซฟไว้นะครับเนาะมันก็เป็นสิ่งดีคือเขาเจ้าก็เซฟ นะครับเซฟไว้ แต่บ่เข้าใจพี่น้อง เอฟ ซี Winya เด้อถ้าติดตามนะครับ เนี่ยที่เขาเจ้ามี มีแผ่นสองแผ่นคู่กันแบบนี้ นี่แผ่นหนึ่งอยู่ด้านนี้และแผ่นหนึ่งอยู่ด้านนอก ลงไปยาวเลยเด้ครับยาวตลอดเลยเด้ มีคำจั่วพร้อมแบบนี้ สิสิหมายความว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเป็นช่วงๆเนาะ นะครับเป็นช่วงๆเลย เนาะ บ่เข้าใจคือกันเพื่ออิหยังนะครับเนาะ เอฟ ซี พี่ที่ติดตาม Winya ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาในเด้อครับเด้อ บ่เห็น <laughs> พี่น้อง บ่เห็นความสวยงามของสนามบินนานาชาติเนาะ เนี่ยตรงนี้แล้วเบิดแล้วเด้พี่น้อง จุดนี้จะพี่น้องเคยมาเบิ่งตะกี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ เดี๋ยวนี้แล้ว สมบูรณ์แบบไปแล้ว โอ้ยในแนมบ่เห็นนะครับนะปรากฏว่า <laughs> ปรากฏว่าบ่เห็นความสวยงามของเครื่องบินขึ้นๆลงๆบ่บ่บ่เห็นเลยนะครับนะ บ่สามารถที่ เห็นได้เนาะ เดี๋ยว รอเบิ่งเครื่องบินว่าสิบเอ็ดโมง นะครับ เครื่องบินสิมาลง เดี๋ยวรอเบิ่งจักเครื่องนะครับเนาะจักลำเนาะนะครับเดี๋ยว Winya สิพาเที่ยวก็สิเก็บภาพบรรยากาศคือสรุปโดยตรงนะครับรู้สรุปให้พี่น้องฟังเลยว่า อ่า อาคารจอดรถนะครับ สิมองบ่เห็น ความสวยงามของสนามบินนานาชาติได้นะครับเพราะเขาจะสิปิดกั้น นะครับเพราะว่ามันเป็นหลายชั้นนะครับ หกชั้นเจ็ดชั้นนะครับความสูงก็สิสูงหลายร้อยเมตรเนาะหลายสิบเมตร นะครับ ก็เลยก็สิเกิด ความแบบว่ามันบ่ปลอดภัยเนาะ ก็สำหรับ หลายๆหน่วยงานก็สิมองว่าเออการ safety ของ สนามบินก็เฮ็ดดีๆมากแบบนี้นะครับอาคารผู้โดยสารอยู่ด้านโน้น ว่าสิย่างไปเมื่อยพี่น้องนะ นะครับ บ่แน่อาจสิย่างไปเบิ่งก็ได้นะครับนะ เบิ่งกันนะพี่น้องถ้าย่างไหวไปเบิ่งอยู่นะครับพูดอะกันเบิดเลยนะครับกันเบิดเลย นะครับกันเบิดมีลิฟต์อยู่แล้วเขาจะมีลิฟต์อยู่แล้วบ่ต้องห่วงนะครับลิฟต์ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งฮอดชั้นเจ็ดมับเลยนะครับนะ ครับ ก็ตกลงว่าคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าเครื่องบินบ่ฮู้ว่าการบินมาจักโมงนะครับ เดี๋ยว Winya ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องว่าความพร้อมของสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนั้น เสร็จสมบูรณ์ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับเนาะ ก็เหลือแค่แค่ปรับปรุงสถานที่หญ้าเนาะ อาจสิปรับปรุงหญ้าให้ เขียวชุ่มชื่น ในการที่ว่าอาจที่พี่น้องนั่งเครื่องลงมาหรือมองลงมาจากมุมสูงก็สิเห็นสนามบินขอนแก่นอาจจะสวยงามแล้วก็ความโดดเด่นนะครับของสนามบินนานาชาติเบิ่งแล้วผมว่านะครับน่าสิเสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จสมบูรณ์ถือว่าเป็นเกือบสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละผมว่านะอาจจะตกแต่งแต่แต่สนามหญ้านะครับเนาะนะครับ Winya พาเที่ยวก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศแต่ว่าอาจสิบ่เห็นเครื่องบินนะครับนะครับนะเบิ่งครับบรรยากาศเนาะนะครับรอบๆบริเวณของอ่าสนามบินนานาชาติอาคารสนามบินอาคารจอดรถเนาะนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็สนามวารันเวย์เขาเรียกรันเวย์เนาะ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นแนะนำมาเขาเขาเรียกว่ารันเวย์เนาะครับนี่ความคืบหน้าของสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นจะเปิดเป็นทางการวันไหนนั้นยังไม่ทราบเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดเมื่อใดท้องบางกะสีหรือว่า Winya พาเที่ยวกับพอรอนะมาให้พี่น้องเบิ่งก็ได้นะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ตามเนาะให้กำลังใจกันไปเพราะว่าสิ่งที่ Winya เห็นก็อยากให้พี่น้องเห็นนำที่ในอาคารปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอให้เห็นนะนะครับเอ้าคลิปนี้ก็ไม่ยังไรขอบคุณ เอฟ ซี ที่ตามนะครับให้กำลังใจกันไปนะครับคลิปหน้าเฮาสิไปเบิ่งเครื่องบินสิมีบ่สิสิรอเบิ่งเครื่องบินว่าสิมีให้ให้ Winya เห็นบ่สิแอบถ่ายพี่น้องเบิ่งนะเครื่องบินมาลงเวลาใดจังใดเนาะเนาะนะครับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปนี้สวัสดีนะครับนะ